นับเป็นช่วงเวลาความสุขที่ล้นปรี่จริงๆณเวลานี้ของว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงของเป๊กเปรมมนัสกับภรรยาคนสวยนิวนภัสสรหลังจากประกาศให้ทราบกันทั่วว่าตอนนี้มีทายาทที่รอมานานกว่า 6 ปีสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเพียงเข้ามาปรึกษากับทาง GFC Genesis Fertility Center ศูนย์รวมบริการทางการแพทย์สำหรับผู้เตรียมพร้อมก่อนการมีบุตรตลอดจนรักษาภาวะมีบุตรยากเพียงครั้งเดียวก็ช่วยสานฝันให้ทั้งคู่เป็นความจริง ล่าสุดว่าที่คุณแม่นิวได้โพสต์โมเมนต์ซึ้งที่มีแต่รอยยิ้มในวินาทีแรกที่ได้ยินเสียงเต้นของหัวใจของลูกเป็นครั้งแรกพร้อมยังเผยให้เห็นถึงวิวัฒนาการการเจริญเติบโตที่แข็งแรงผ่านลงช่องทาง YouTube ของตัวเอง นิว_แบรนด์นิว https://youtube.be/eo7ttm39xc ที่เห็นแล้วทำเอาอดยิ้มตามความตื่นเต้นของว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงไม่ได้เลยทีเดียวนิวเข้ามาตรวจครรภ์ในสัปดาห์ที่ 6 นิววันนี้ครบ 6 สัปดาห์แล้วเดี๋ยวไปตรวจดูถุงการตั้งครรภ์นะคะหมอมิ้งแล้วก็ฟังเสียงหัวใจเบบีว่าจะมีให้ได้ยินไหมนะคะอันนี้คือไข่แดงนะคะขนาดโอเคเลย4 มิลแล้วเมื่อกี้เราเห็นตัวด้วยเดี๋ยวเราจะซูมดูตัวกันนะคะทุกคนตรงปลายลูกศรคือตัวอ่อนอันนี้ก็มือสั่นอันนี้ก็ท้องสั่นแม่ใจเย็นแม่สั่นไปหมดแล้วน้องกระพริบโชว์ด้วยตอนนี้เรา6 สัปดาห์น้องโตดีกว่าอายุครรภ์จริงด้วยเป๊กหูยตัวโตมากลูกม้ามืดมากลูกคุณหมอไปฟังเสียงหัวใจกันนิดหนึ่งนะคะถ้าจะได้ยินก็จะเป็นเบาๆหมอมิ้งเดี๋ยววัดให้ว่าหัวใจเต้นเท่าไหร่แต่วันนี้เขายังจิ๋วมากมันก็จะช้านิดหนึ่งและเบานิดหนึ่งเดี๋ยวรอบหน้าจะชัดแจ่มกว่านี้ตอนนี้เต้นอยู่ที่108 ครั้งนาทีเด็กน้อยปกติก็คือ 100 ถึง 120 อันนี้ปกตินะเธอมีสองใจนิวเข้ามาตรวจครรภ์ในสัปดาห์ที่ 8 ได้ยินหัวใจของลูกเต้นชัดเจนขึ้น เส้นประยาวขีดนิววันนี้เราจะไปตรวจครรภ์อีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้ครบ 8 สัปดาห์แล้วไวมากตอนนั้นเราก็ได้ยินเสียงหัวใจเต้นดังดังยังไงแล้ววันนี้มันจะเต้นเร็วกว่าเดิมเป๊กเหมือนเสียงม้ากับนิวนั่นแหละมันเป็นเสียงเต้นของหัวใจของเด็กนะคะที่เรียกให้พ่อรีบกลับบ้านกลับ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 เป๊กนั่นเสียงหัวใจเด็กหรือหัวใจแม่เด็กนิวเสียงหัวใจเต้นในระยะ2 เดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะหมอมิ้งฝั่งนี้น่าจะเป็นศีรษะเพราะว่ามันจะเริ่มมีโพรงสมองดำๆตรงนี้เกิดขึ้นก่อนแต่ยังมองไม่ออกนะว่าตรงนี้เป็นหัวหรืออะไร หัวใจอยู่กลางตัวก้นก็จะอยู่ฝั่งนี้นิวโตขึ้นมาเท่าหนึ่งเลยนะคะรอบที่แล้วจี๊ดเดียวเป๊กเห็นน้องกระดุกกระดิกด้วยไม่รู้ว่าผมตาลอยไปหรือเปล่าจริงๆนะเสียงหัวใจเขาก็โชว์ว่าเขามีหัวใจนะใครบอกเสียงเหมือนม้าเนอะแต่ฉันว่าเสียงเหมือนเฮลิคอปเตอร์เธอว่าไหมหมอตอนนี้อัตราการเต้นของหัวใจ165 ครั้งนาทีปกติเด็กน้อยจะอยู่ที่ 140-180 ครั้งนาทีเขาจะชอบมุดอยู่ตรงนี้แหละคือโลกของเขาน้ำดำที่เห็นก็คือน้ำคร่ำเหมือนน้องเขาก็ต้องลอยอยู่ในน้ำคร่ำ10 สัปดาห์แขนขาเห็นชัดมากขึ้น ตายแล้วเตรียมโฉนดที่ดินก่อนนะให้ใครให้หลานใส่เป็นชื่อหลานเลยตอนนี้166 ครั้งนาทีดีอยู่นะโชว์หน่อยลูกให้แม่เขาเห็นหน่อยแล้วแต่อารมณ์เขานั่งสมาธิอันนี้บังคับไม่ได้จริงๆนี่ไงมาแล้วรู้สึกอย่างไรคุณแม่กรีดเอาใหญ่เลยบอกว่าฉันนั่งสมาธิใช่ไหมชอบป้าป้าพูดป้าขอปับหาเลยเพราะว่าจริงๆรอบนี้เขาจะขยับแบบนี้แหละแต่แม่จะยังไม่รู้สึกนะเป็นปกตินะแม่นี่แขนสองข้างนี่ขาเล็กๆสองข้างอันนี้สายสะดือจะมาต่อกับรกตรงนี้รกจะเริ่มสร้างนะแต่รอบหน้าจะเห็นรกชัดช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างไข่แดงกับรกนิวตอนนี้เขาก็ยังกินไข่แดงอยู่เราก็ยังกินอะไรก็ได้อยู่ใช่ไหมคะหมอมิ้งจะว่าอย่างนั้นก็ได้เป๊กแล้วจะเริ่มท้องออกเมื่อไหร่ครับหมอมิ้งก็หลัง3 เดือนแต่แม่ผอมจะออกยากจะเห็นยากรอบนี้เท่าตัวเลยนะ36 มิลน้องจะโตเร็วกว่าอายุครรภ์จริงนิดๆอยู่แล้วจะบวกมาตลอดจริงๆวันนี้10 วีคนะแต่ว่าวัดได้10 สัปดาห์3 วันละก็โตเร็วกว่าอายุครรภ์จริง3 วันเห็นชัดเริ่มเป็นตัวน้องนะเห็นหัวแขนขาอะไรมาดีแล้วก็หัวใจเต้นโอเคนะ166 ครั้งนาทีก็ปกติมาตลอดนิวเข้ามาตรวจครรภ์ในสัปดาห์ที่ 12 ได้ภาพการเจริญเติบโตมากขึ้นหมอมิ้ง12 วีครียันดูวิวัฒน์ได้12 สัปดาห์แล้วอะ11 บวก 5นี่วัดได้12 บวก 3แล้วจ้า5 เซนกว่าแล้วนะนี่ขาแข้งขาแดนอยู่นะแดนตามพ่อเสียงดีตามแม่แน่นอนพอเขาดิ้นปั๊บจะจับเสียงหัวใจยากเขากระดุกกระกิกประมาณหนึ่งกำลังดีพอไปฝากครรภ์น้องตัวใหญ่ก็จะดิ้นเปลี่ยนทาไปทั่วนะเห็นได้เลยว่าในทุกวินาทีคือช่วงเวลาที่ว่าคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเป๊กแอนนิวมีความสุขล้นปรี่มากจนเกินบรรยายจริงส่วนในเอฟ ต่อไปทั้งคู่จะนำโมเมนต์อะไรมาฝากนั้นกดติดตามช่อง YouTube นิว_แบรนด์นิวรอติดตามชมไปพร้อมกัน